อุ่นใจใกล้หมอ บาย โรงพยาบาลรามคำแหง สัญญาณบ่งชี้ว่าตัวเองเข้าข่ายเป็นโรคไตหรือไม่
ภาวะเสี่ยงโรคไตนะครับ อย่างแรกเลยก็คือคนที่มีกลุ่มเสี่ยงเนี่ยก็คือจะเป็นกลุ่มคนไข้ที่มีภาวะโรคประจำตัว เช่น ภาวะโรคเบาหวาน โรคความดันนะครับ โรคไขมันในเลือดสูง หรือว่าคนไข้กลุ่มที่มีโรคไตอยู่เดิม หรือมีประวัติครอบครัวที่เป็นโรคไต หรือคนที่มีการสูบบุหรี่นะครับ ภาวะไตเสื่อมนะครับ แบ่งได้เป็น ห้า ระยะนะครับ โดยคนไข้ที่มีภาวะความผิดปกติก็คือจะเป็นคนไข้ที่มีไตเสื่อมระยะท้ายๆนะครับ โดยความผิดปกติที่เราจะพบก็คือจะเป็นเรื่องของสมดุลกรดด่าง หรือเกลือแร่ที่ผิดปกติในเลือดนะครับ ถ้าเกิดมีอาการผิดปกติ เช่น ปัสสาวะเป็นฟองมากผิดปกติ หรือว่ามีลักษณะขาบวมนะครับ ตัวบวมมากขึ้น ปัสสาวะออกน้อยลง อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คนไข้เนี่ยควรจะต้องมาพบแพทย์ครับ การรักษาทั้งหมดเนี่ยมีการให้ยาแล้วแต่ไม่ตอบสนองเนี่ยครับ ก็จะเข้าสู่ข้อบ่งชี้ในการบำบัดทดแทนไตนะครับ ในผู้ป่วยโรคไตนะครับ การดูแลตัวเองที่สำคัญที่สุดก็คือ ถ้าคนไข้คนนั้นๆมีปัจจัยเสี่ยง เช่น มีโรคประจำตัวเป็นโรคเบาหวาน ความดัน ไขมันหัวใจนะครับ เราก็ควรที่ต้องคุมตรงนี้ให้อาการอยู่ในอาการที่สงบ สามารถควบคุมโรคได้นะครับ หลีกเลี่ยงปัจจัยอื่นๆ เช่น พวกอาหารเสริมนะครับ หรือว่าพวกยาสมุนไพรที่ไม่ได้รับการรับรองนะครับ รวมถึงการซื้อยาชุดทานเอง เพราะว่าปัจจัยเหล่านี้ยิ่งทำให้ภาวะไตเสื่อมที่มีอยู่แล้วเนี่ยยิ่งแย่ขึ้นครับ
การรักษาโรคนี้มีอยู่ด้วยกันหลายวิธี แต่ทางที่ดีหมั่นสังเกตอาการเตือน และรีบมาพบแพทย์เพื่อตรวจเช็คอาการเบื้องต้นดีกว่าค่ะ พบกับอุ่นใจใกล้หมอในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ